โอเคสวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะผมก็จะมาทำการรีวิวแล้วก็ทดสอบเจ้าตัว adapter สำหรับการอัดเกมหรือว่า cast เกมมือถือนะครับ ก็สำหรับใครที่ ยังไงอะอยากอัดเกมหรือว่า cast เกมมือถือนะครับ โดยใช้แอปอัดหน้าจออะไรเงี้ย แต่เวลาเราต่อหูฟังเข้ากับมือถือแล้วจะอัดหน้าจอ บางทีเสียงเกมมันก็ไม่เข้าตัวแอปอัดหน้าจอเรา หรือบางทีพอเสียงเกมเข้าตัว ไมค์ที่เราพูดมันก็ไม่เข้าตัวแอปอัดหน้าจอใช่ไหมครับ คราวนี้ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการทำตัว adapter ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการอัดเสียงเกม แล้วก็เสียงไมค์เข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยที่หูฟังของเราก็ไม่ต้องทำการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคนะครับ ก็เรามาดูฟังก์ชันมันก่อนเนาะว่ามันทำอะไรได้บ้างก็ อย่างด้านนี้นะครับเป็นหัวแจ็ค 3.5 นะครับ ก็เอาไว้เสียบต่อกับมือถือนะครับ แล้วส่วนไอ้ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็น สวิตช์นะครับ ใช้ในการสลับโหมดนะครับ ก็ของผมจะมีอยู่ 2 โหมดนะครับ ก็คือสลับมาด้านซ้ายนะครับ ก็คือเป็น G ก็จะเป็นการอัดเฉพาะเสียงเกมอย่างเดียว แล้วพอสลับมาด้านขวานะครับ ก็คือ GM ก็คือจะใช้ในการอัดทั้งเสียงเกมแล้วก็เสียงพูดนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นรูแจ็ค 3.5 นะครับ เอาไว้ต่อกับสายหูฟังของเรานะครับ โอเคเนาะ ก็เรามาทำการทดลองดูนะครับ โอเค ก็ขั้นตอนแรกนะก็ให้เราเอาหูฟังเรามานะครับ ก็อย่างของผมจะเป็นหูฟังธรรมดานะครับ ไม่ได้กิ๊เก๋หรูหราอะไรนะครับ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้จะมีไมค์ไว้นะครับ เพื่อที่จะไว้ใช้ในการอัดเสียงนะครับ โอเค แล้วก็เอาตรงด้านแจ็ค 3.5 นะครับ ต่อเข้ากับรูแจ็คเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ทำการเอาตัว adapter นะครับ ไปต่อกับมือถือแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เวลาเราใช้แอปอัดหน้าจอนะครับ ถ้าเป็นแอปภายนอกหรือที่เราติดตั้งเสริมเข้ามา ก็ให้เราไปทำการ ตั้งค่าแอปให้บันทึกเสียงจากไมค์นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตอย่างของผมใช้ตัวนี้นะครับ อย่างของผมใช้ตัวนี้ AZ Screen Recorder นะครับ เนี่ย อย่างของผมใช้ AZ Screen Recorder นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นมาหน้าต่างเล็กๆข้างล่างนี้ก็กดไปที่ อันนี้ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม4อันนี้นะ โอเค แล้วคราวนี้เราก็มาตรงที่รูปฟันเฟืองนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าบันทึกเสียงนะครับ ก็ให้เรากดเปิด แล้วก็ตรงที่คำว่า audio source นะครับ ก็ให้เราเลือกเป็นไมค์นะครับ ไมโครโฟนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดออกไป แล้วคราวนี้เราก็ไปเข้าเกมของเราครับ เข้าเกมนี้ครับ คราวนี้เราก็เอาหูฟังนี้นะครับมา ใส่นะครับ แล้วก็พยายามเอาไมค์นี้นะให้มันใกล้ปากเรานิดนึงเนาะ ก็อย่างน้อยก็ห่างจากปากเราสักประมาณ 3 นิ้วอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่ไมค์แป๊บนึง โอเค ก็เดี๋ยวผมจะเข้าโหมดฝึกหัดดูนะครับ โอเค ไปที่โหมดฝึกหัดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบไปพร้อมๆกันนะว่ามันจะสามารถใช้งานได้ไหมแล้วจะโอเคไหมนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะเอาภาพที่ผมบันทึกจากจอนี้นะครับ ขึ้นให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ก็มา เริ่มกดบันทึกเลยนะครับ กดเริ่มบันทึกเลย โอเคเราไปเอากระสุนกัน ไปหาปืนก่อน ผมจะใช้ปืนนี้ ปืนนี้ แล้วก็กระสุนนะครับผมเอาแค่100 นัดพอ เราไปทดสอบดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ เพิ่มเสียงอยู่ที่ประมาณ 80-90% นะครับตอนนี้ อันนี้คือเสียงของเนี่ยคนพวกนี้นะที่เขายิงอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไปไกลหน่อยนะเพื่อทดสอบเสียงการเดินการวิ่งการอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ โอเคเราทดสอบยิงดูบ้างครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันนะครับ ว่าจะได้ยินเสียงรถไหม เราขึ้นตุกๆไปนะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมก็จะพยายามพูดไปด้วยเนาะเพื่อให้เทียบดูว่าเสียงที่ผมพูดนี่นะครับมันเข้าไมค์ดีไหมแล้วก็มัน ดังกว่าเสียงเกมไหมอะไรนะครับเพราะว่าผมตั้งใจอยากจะให้ตัวเสียงพูดเนี่ยเสียงจากไมค์เนี่ยให้มันดังกว่าเสียงเกมประมาณสัก 20-30% อะไรแบบนี้ครับก็คือถ้าเสียงเกม 40 ผมอยากให้ตัวเนี้ยดังอยู่ที่ประมาณ 60-70% อะไรประมาณนี้นะครับ ลองดูเดี๋ยวเรามาทดสอบดูแถวนี้นะว่าการเดินการวิ่งเราจะได้ยินเสียงรายละเอียดชัดไหมนะ ถ้าไม่ค่อยได้ยินชัดนะเราลองเพิ่มเสียงเป็น 90 อย่างนี้นะครับแล้วก็ลองดู เรามายิงให้หมดแม็กดูครับ แล้วก็รีโหลดครับ เห็นไหมครับ ลองโชคดูครับ เนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าเราเบาเสียงให้มันน้อยไปอย่างนี้ใช่ไหมยิ่งลดเสียงน้อยเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็ ไอตัวไมค์มันจะเก็บรายละเอียดของเสียงเกมอาจจะน้อยลงตามนะครับก็คือเสียงที่มันเบาอยู่แล้วบางส่วนอาจจะไม่เข้าไมค์นะครับหรือว่าเข้าแต่ก็อาจจะไม่ได้ยินชัดอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ทดสอบอะไรอีก อ๋อแล้วผมลืมบอกอย่างนะครับก็คือว่า ตัวนี้ เวลาเราอัดเกมอย่างนี้ใช่ไหมครับอัดเกมผ่านตัวแอปอัดหน้าจอใช่ไหมครับแล้วแอปอัดหน้าจอดึงเสียงเราจากไมค์ใช่ไหมครับ คราวนี้พอเราจะมากดปุ่มคุยกับเพื่อนในเกมเนี่ยจะใช้ไม่ได้นะครับก็คือว่าเราคุยกับเพื่อนในเกมได้แต่ว่าเจ้าตัวแอปอัดหน้าจอของเราอ่ะมันจะไม่บันทึกเสียงเกมกับเสียงไมค์เราเข้าตัวแอปอัดด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดไมค์ในทีมเพื่อจะคุยเพื่อนดูนะครับ เมื่อครู่ผมได้ทำการพูดนะครับ แล้วก็ยิงดูนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเสียงเกมหรือว่าเสียงที่ผมพูดจากไมค์มันจะไม่เข้านะครับ เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าตัวมือถือนะครับ ผมไม่แน่ว่าจะเป็นมือถือทุกรุ่นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวมือถือหรือว่าเจ้าตัวแอปอัดของเรานะครับ มันจะสามารถทำการใช้ไมค์ได้ทีละแอปอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือแบบว่าถ้าแอปหนึ่งใช้ไมค์อยู่อีกแอปหนึ่งที่ใช้ไมค์มันจะทำการปิดไมค์ไปอย่างนี้นะครับ ก็คือ1แอปก็คือว่าไมค์1ตัวจะใช้ได้แค่1แอปไม่งงเนาะโอเคนะครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองมาทำการทดสอบอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นโหมดการอัดเฉพาะเสียงเกมอย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมเริ่มนะครับ 1 2เอาละกลับมาอัดเสียง ไมค์เหมือนเดิมนะครับ อัดเสียงไมค์แล้วก็เสียงเกมเหมือนเดิมนะครับ ก็จากที่ลองฟังดูผมอัดเสียงเกมอย่างเดียวใช่ไหมครับ ก็อาจจะได้ยินว่าเสียงเกมมันเกิดการ ก้องนิดนึงนะครับ ก็คือเสียงเหมือนกับเราอยู่ในหอประชุมอะไรประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อเสีย ตัวหนึ่งของตัว adapter นะครับ ก็ตรงนี้ยังพยายามหาจุดแก้ไขอยู่นะครับว่าจะทำยังไงนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้นะผมก็ขอจบการรีวิวแล้วก็ทดสอบตัว adapter การอัดเสียงเกมแล้วก็เสียงไมค์ของมือถือแค่นี้เนาะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เผื่อว่าผมมีคลิปอะไรใหม่ๆจริงๆยังไงก็จะได้ตามคลิปผมทันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณครับ